ก็พวกเราก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของพ่อของเราค่ะที่ ได้ให้คำสอนมากมายนะคะแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนคนไทยค่ะวันนี้ก็เป็นความปลื้มปิติค่ะอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันเลยค่ะ เป็นความปลื้มปิติมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าอากาศจะร้อนขนาดไหน แต่เราเข้าไปรู้สึกเรามีความสุขมากๆเลย เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราได้เข้าไปกราบพระบรมศพท่านค่ะ
ครับก็นึกถึงพระองค์ท่านนะฮะนึกถึงคำสอนของพระองค์ท่าน สิ่งที่พระองค์ทรงทำไว้ให้พวกเราเราก็จะสานต่อสิ่งที่พ่อได้บอกไว้นะครับผม
ค่ะ
ก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ ตั้งแต่ขณะที่ก้าวเข้าไปในพระบรมมหาราชวังนะครับขนลุกเองผมเชื่อว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกัน แล้วก็คิดถึงพ่อจากใจจริงๆครับ
ก็จริงๆแล้วโดยส่วนตัวก็เป็นตัวแทนของครอบครัวค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็ปลื้มใจที่สุดเลยโดยเฉพาะพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่ต่อคิวตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามยังหนาแน่นแล้วทุกคนมาด้วยรอยยิ้มที่รักพ่อหลวงเท่าเทียมกันค่ะ